ทดสอบ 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 ขออนุญาตทดสอบหน่อยครับ พอดีผมอยากทดสอบอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ
ทดสอบทดสอบ
ก็ อยากทดสอบเรื่อง stream นิดนึงครับ
ทดสอบ
ขออนุญาตทดสอบหน่อยครับ พอดีผมอยากทดสอบอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ จะได้อ่าไว้บอก ทุกคนว่าเฮ้ยเซตยังไงอะไรยังไงนะครับ อยากทดสอบเรื่อง stream นิดนึงครับ ขออนุญาตทดสอบหน่อยครับพอดีผมอยากทดสอบอะไร นิดหน่อยๆ ได้อ่าไว้บอก ทุกคนว่าเฮ้ยเซตยังไงอะไรยังไงนะครับ ขอดู stream นิดนึงนะ ได้ อ่าไว้บอก ทุกคนว่าเฮ้ยเซตยังไงอะไรยังไง นะครับ ได้ยิน ได้ยินเสียงนะปกตินะ ดีเลย์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคขอบคุณครับ พอดีผมทดสอบกับ Relight Edition นะครับเอ่อ Driver ตัวใหม่นะฮะก็นิดนึง นะครับอาจจะรบกวนเพื่อนๆไปสะกิดว่าเฮ้ยตีหนึ่งแล้วยังไม่นอน นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องเน็ตเหมือนเดิมนะครับถ้าอยากได้ภาพสวยๆจริงๆนี่สงสัยต้องเป็นเน็ตสักหกเมกขึ้นไป งั้นก็ยังกระตุกอยู่ นะครับ
We have taken objective Edward.
Bitrate ต่ำนะฮะ ก็ถ้ารบกวนไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ดีอยากทดสอบนิดนึงนะครับ
We have taken objective Butter.
คือถ้าจะใช้ Crimson Relight อะครับ มันจะข้อเสียคือมันจะไม่มีพวก Add-on นะฮะ เกี่ยวกับโปรแกรมแชทหรือว่าเวลาเราอยากจะดูสดนะครับ เราก็ต้องต่อสองจอเอานะฮะ
We have lost objective Edward.
ซึ่งตรงนี้ผมผมผมหาข้อสรุปได้แล้วนะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ซึ่งดีเลย <laughs> นะครับ ซึ่งดีจริงๆนะฮะ ก็ลงทุนเป็นการลงทุนเพิ่มอีกนิดเดียวนะครับ โดยการไปซื้อ อาร์ ห้าสองสี่ศูนย์ ตัวกระจอกกระจอกกว่าตัวหนึ่งนะครับ พอดีที่บ้านมีสองจออยู่แล้ว ก็จอธรรมดาไว้ต่อเปิด YouTube นะครับ ไว้ดูแชทดูอะไร จะได้ตอบโต้เท่าไหร่ครับ อ่า bitrate สามเมกครับ ถ้าบิตให้ อ่า อันเนี้ย หนึ่งพันแปดสิบ พี อะครับ หกสิบ เอฟ พี เอส มันจะต้อง bitrate อยู่ที่ประมาณหกเมกขึ้นนะฮะ แต่ถ้า เจ็ดร้อยยี่สิบ อะครับ สามเมก สบายๆพอดีผม
We are losing objective Butter.
อยากลองเฉยๆ นะครับ ถ้า bitrate หกเมกอะครับ สบายเลยเนี่ยครับ พอดีเน็ตอัพโหลดมันแค่สามเมกไง ทูมันดอยนะฮะ
We are losing.
ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้า frame rate ขนาดนี้นะครับ
We have taken objective Charlie.
เสียดาย bitrate อย่างเดียวนะ ก็คือเน็ตผมไม่ค่อยดีจริงๆนะครับ
We have lost objective Butter.
ก็คงจะต้อง อ่า เขาเรียกอะไรอะทำวิดีโอต่อไปนะ ยังไม่เหมาะกับการ stream เท่าไหร่ เดี๋ยว เดี๋ยวรอเน็ตดีๆก่อนครับ กำลังติดต่อกำลังจะย้ายสตูด้วยนะฮะ ก็สักพักหนึ่งนะครับ ก็คงจะมีอะไรให้สนุกสนุกกันเยอะแยะกัน โอเค เพราะโดยตัวฮาร์ดแวร์แล้วผมผมโอเคแล้วแหละนะครับ ฮาร์ดแวร์ผมรู้สึกมันมันไม่ต้องอะไรเยอะแยะแล้วนะครับ ต่อไปนี้ Rx สี่แปดศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์ ตัวหนึ่งนะครับ FX หก คอขึ้นไปก็พอแล้วนะครับ
We have lost objective Freddy.
ไม่ต้องคิดอะไร มาก ไม่ต้องเป็น ไอ เซเว่น แล้วเครื่องแพงๆจริงก็แพงๆมันก็นะ นิดนึง แต่ตอนนี้แรงได้นะครับ stream ได้อะไรได้นะครับแถม เอฟ พี เอส ดีด้วยนะครับ ตัวเกมก็โอเคด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันรอบดึกครับ พอดีผมทดสอบอะไรนิดนึงนะฮะก็ดีครับดี มันแยก driver ไม่ได้นั่นเอง นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวยังไงรบกวนแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวมี สี่หกศูนย์ นะครับ แล้วก็พวกอ่า เมมบอร์ดสองสามตัวนะครับกำลังนั่งตัดอยู่ก็เลยนั่งลอง stream ด้วย นะครับ อ่า จ้า ส่วน ใครที่อยากรู้ว่า set up stream หรือว่า set up ตัว driver ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทำตอนพิเศษให้นะครับกำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ นะฮะจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ จะได้ทำทีเดียวแล้วใช้กันยาวๆนะครับ ในส่วนของ bitrate เอง ในส่วนของการการตั้งค่าเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Twitch นะครับ หรือว่า YouTube นะครับ ตอนนี้ support กับ อาร์ เอ็กซ์ Series ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่เราไม่ต้อง ใช้โปรแกรมอื่นช่วยเลยนะฮะ ใช้แค่ driver อย่างเดียวจบข่าว นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับทุกคนครับไปไปนอนกันเถอะ บ๊ายบาย